เห็นป่ะสองตัวนะสองตัวนะซุ่มอยู่ซุ่มอยู่ข้างบนมีสองตัว
ครับลงหนึ่งลงสอง
สวยสวยเหลือข้างบนสองตัวมันอยู่ข้างบนสองตัวมึงเก็บของมึงเก็บของมันเหลือใครยิงร้อยกูเหลือใครยิงร้อย
สวยพี่สวย พี่หรอ ได้ได้พี่
ไปพี่ซิกอะไร
ยิงกบเสียง
ตายพี่
ตายหมดตายหมด
เป็นไงบ้าง
รอแล้วมั้งเดี๋ยวข้างหน้า
บอดหมดนะ
บอทมันยิงใครอยู่บนตึกนี่แหละอ๋อบนตึกสามตัวเลยกูจะอู้สี่ตัวเลยเยี่ยบนตึกอะไอ้ซาดบนตึกสี่ตัวมันกำลังล่างสองคนอยู่นะเพื่อนมึงระวังนะขอแจ้งให้ทราบบนตึกสี่ตัวนะเพื่อน
เออบอลมาบอลหมด
โอ้ยเต็มเลยเฮียแม่แน่นจัด
เนี่ยชุดเต็มเลยแน่นจัดเลยเห็นปะ
FVD ได้มั้งน่ะไหนส่องอ่ะไปดักใต้ตึกดิไปดักใต้ตึกอ่ะใต้ตึกแล้วก็เนียนไว้อ่ะ
แสดงว่ามันรอเพราะเราเข้าไปเว้ยถ้าว่าเราเข้ามันเอาแน่
ตึกไหนวะตึกไหนวะ
ตึกสูงสุดไหน
ตึกสูงสุด
ถึงสุดอ่ะ
งั้
ตึกกระจกอ่ะ
นเรานิ่งก่อนปะมันอยู่บนตึกหมดเลยนะเว้ย
ไอ้คีรีบรีบมาคีรีบมาเก็บศพคี
เนี่ยมันเอาทนายนี่อยู่นะเว้ยมัน
ไปเนียนใต้ตึกดิ
เหี้ยเห็นกูปะเนี่ย
มุมมันสูงมันเห็นนะเว้ยพวกมึงต้องแอบเว้ยเหี้ยเราเจอคนซุ่ม
เหมือนเห็นกูเลยว่ะ นี่มันเอียงหัวเล็งกูอ่ะ
เออมึงดูดิมึงดูภาพกูดิ
เฮ้ยใครยิงผม
กูเห็นมัน
ก็มันไงกูบอกอยู่มันอยู่บนตึกตึกใหญ่เลยมึงต้องหลบมุมตึกอ่ะ มันสองคนมานะ เหี้ยแม่งสองเป็นทหารเหมือนเราเลยวะเหี้ยเอามาทางนี้ก็พออย่าเห็นกู อย่าเห็นกูก็พอเหี้ยกูเสียวว่ะไอ้สัสแล้วมันเห็นกูตายเลยเนี่ย
ต้นไม้มีแต่ต้นเล็กนั่นเลยอ่ะ
นี่กูเห็นหัวมันแพมๆที่บนยอดตึกเลยอะ กล้องส่องทางไกลกูเห็นชัดแจ๋วอะ
มันเอาสไนส่องอยู่นะเว้ยมันซุ่มอยู่เว้ยอย่าให้ต้องให้มันเข้ามาหาเราเว้ยถ้ามันเข้ามาหาเรามันเสร็จเราเว้ย
วางหลังด้วยนะเฮียหลังเข้าวะเนี่ย
มันเอาสไนยิงไอ้พวกไอ้มันน่าเอายิงบอทอยู่เว้ยมันกำลังเคลียร์บอทเว้ยงั้นพวกมึงหลบมุมเลยพวกมึงหลบมุมเลยพวกมึงไม่ต้องเข้ามาพวกมึงไม่ต้องเข้ามาพวกมึงเก็บเซตอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็รอมันเคลียร์บอทให้เสร็จเว้ยเหมือนว่ามันจะเคลียร์ให้เสร็จก่อนแล้วมันจะเข้าเว้ยมันเอาสไนมาไล่ยิงตัวแบบยิงบอทไกลๆอยู่เว้ยอันนี้กูแนะนำมันนะมันกำลังเคลียร์บอทอยู่ตอนนี้เราห้ามลงไปเว้ยอย่าให้มันเห็นน่ะคือตอนนี้เราซุ่มอยู่แบบตรงกำแพงอะไรอย่างงี้ก็ได้เว้ยถ้าบอทไม่มีฝั่งมึงอ่ะมันกำลังไล่เคลียร์บอทอยู่เว้ย กูเห็นประมาณ3คนนะแต่กูอาจจะประมาณกูว่าประมาณ4คนเว้ยขยี้มัน4คนขยี้มัน4คนนะเพื่อนประมาณ3คนหรือ4คนนี้แหละถ้าเราได้พวกมันนะไอสัตว์กูบอกเดี๋ยวกู
อุ้ยกูว่ามันเยอะว่ะ
น่าจะ3คน4คนอักไว้เลยเต็มที่1 2 3 3แน่ๆชัวร์ๆ
เฮ้ยมันใช้กล้องส่องทางไกลเหมือนกันมันใช้กล้องส่องทางไกลเหมือนกัน
ใช่ใช่มันส่องอยู่นะตอนนี้มึงต้องนิ่งเว้ยตอนนี้เราต้องใจเย็นเว้ยตอนนี้มันกำลังเคลียร์แล้วมันกำลังดูคนอยู่เว้ยถ้าเราแบบใจเย็นๆได้เราไม่ได้อะไรอ่ะต่างคนต่างแอบมองไอ้สัตว์เนี่ยมันกำลังเอาสไนเคลียร์อยู่เว้ย
เออมันส่องอยู่มันส่องอยู่
กับบอทยิงแม่นเว้ยเหี้ยบอทยิงแม่งถึงด้วยมันกำลังส่องอยู่เว้ยกับมันเดี๋ยวไม่ มันโดนบอทยิงมัน
เออมันโดนยิงอ่ะน่ะ
มันโดนบอทยิงมันนิ่งว่ะใจมันนิ่งจัดอ่ะมันส่องเอาชัวร์เว้ยไอ้เหี้ย
ใช่ป่ะเห็นหน้าต่างอ่ะเออเห็นป่ะ
มันเล่นกันแบบเซียนจัดอ่ะไอ้เหี้ยดูดิ
เอ้ยมันนั่งอ่ะเห็นป่ะใช่ใช่ตัวเดียวกันป่ะ เอาเด้ไอ้เฮียใครจะนิ่งกว่ากันน่ะเอาเด้
รอกันนะมันอยู่ข้างบน1 2 3 4ตัวนะเพื่อนการันตี
อันนี้ดูดิ
4ตัวการันตีอ่ะเอ้ย
ดัดฟ้าดัดฟ้าดูเอียงว่ะเอียงหัวว่ะยิงหัวยิงอันนี้
4ตัวการันตี 4ตัวการันตีมีเหมือนจะมี FPD ด้วย
ยิงหัว ดูมันเอียงหัวนี่กูว่ามันต้องสไนที่แบบว่าถ้าเราได้มานะไอ้เฮีย
ดูเสียนจัด
อืม
เซียนจัด
มีโยกหัวได้เดเดอันดา อันนี้
มึงดูว่ามันเดี๋ยวเยอะว่ามันเซียนจัดอ่ะ ใจเย็นเว้ยรอมันลงมาเว้ยจังหวะที่มันลงอ่ะฟังนะจังหวะที่มันลงอ่ะมันจะไม่เห็นที่สูงเว้ยพอมันไม่เห็นที่สูงอ่ะพวกมึงต้องรีบคิดให้ไวแล้วก็มึงรอดักซุ่มยิงมันโอเคปะ
เออได้กูมี MB5 กับลูกซองอ่ะมาดิ
ต้องเล่นระยะประชิดอ่ะเดี๋ยวกูปั่นป่วนระยะไกลให้
นัดเดียวล่วงอ่ะลูกซองอ่ะระยะประชิดอ่ะ
มันมีคนส่องให้มันสองคนนะส่วนตัวยิงมีสองคน เดี๋ยวเรียกกันวนซ้ายเลยสัตว์
เออไอ้เนี่ยมัน หรือว่าเพื่อนมันเก็บของเอ้ยมันยังอยู่นี่หว่าเพื่อนมันก็ยังอยู่ชั้นใต้ตีนมันอ่ะ
มีกล้องอีกมั่งอยากส่องว่ะ
ลงกันยังวะมันก็จะลงกันเหมือนจะใกล้เคลียร์หมดแล้วนะ
ถ้าเราเข้าไปตึกนั้นมีต่ำๆสามอ่ะ
เคลียร์เคลียร์พี่เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
เคลียร์รออ๋อเคลียร์แล้ว
เคลียร์แล้วพี่เคลียร์แล้ว
มันขึ้นมาเคลียร์แล้วเอ้ยมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วมันเริ่มเคลื่อนไหวแล้วมันเริ่มเคลื่อนไหวแล้วเฮ้ยมันเริ่มลงมันลงเริ่มลงแล้วมันเริ่มลงแล้ว
เออเคลียร์แล้วมันเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว เฮ้ยมันเริ่มลงมันเริ่มลงมันเริ่มลง เฮ้ยไอ้ชั้นบนสุดมีคนคุมอยู่อ่ะ
มึงอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งมึงอย่าเพิ่งเคลื่อนไหวนะมันกำลังมีคนคุมอยู่มึงนิ่งเลยนิ่งจนแบบไอ้นี่เลยอ่ะ
ไอ้ที่มันมีคนคุมด้วยเหรอไอ้ที่มันรอบคอบขนาดนั้นเลยเหรอ
เคลียร์มันรอบคอบจริงลงมาเล่นสองคนนะงั้นมึงสู้กันไหวไหมสองคนถ้ามึงเอามันไหวอ่ะได้เลยนะเว้ย
เออ กูอยู่หลังมึงอีกต้องอ้อมไปชิดกำแพงทางซ้ายว่ะไอ้เหี้ยทันปะ
ไม่อ้อมมันจะเห็นเราก่อนหรือเปล่าพี่
ต้องไปว่ะไอ้เหี้ยก็ต้อง
มันมองมาทางกูแล้วกูเสียวอ่ะ
กูจะชิดละตามมาตามมาใครอยู่กับกูอ่ะ
งั้นพวกมึงต้องเล่นงั้นพวกมึงต้องเล่น
เราต้องขยับแล้วไอ้เหี้ยโหลงจัดเลยเหี้ยั
ม นจะเริ่มแบบไอ้นี่แล้วนะจะวิ่งมาละสองตัว
โอ้ยเฮียโล่งจัดมันน่าจะเห็นมั้งน่ะ
ไม่เป็นไรมึงก็ต้องวัดกับมันอ่ะงั้นมึงก็ไปเนียนเก็บของมันก่อนก็ได้ข้างในอ่ะมันยังไม่มีใครวิ่งเข้าไปนะเว้ยมันกำลังลุยไปนะมึงดูในเนี่ยสายตากูแบบมันกำลังลุยไปถ้ามึงเอาสองชิ้นตัวนี้ตายอ่ะเนี่ยมันวิ่งอยู่นะตอนเนี้ย ล่าสุดอยู่เดี๋ยวพุ่ม ยังไม่ได้เคลื่อนไหวเนี่ยเห็นป่ะสองตัวนะสองตัวนะซุ่มอยู่ซุ่มอยู่
อยู่ที่ไหน
เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยเนี่ยมุมเนี้ยเนี่ยยังอยู่แค่ยังไม่ถึงโกดังมันซุ่มอยู่ข้างหลังรถนะพวกมึงรอหลอยเลยถ้าจะเล่นนะเล่นมุมมันอะ
โลคัสมาหากูดิไปไหนอ่ะ
หลังรถยังอยู่สองตัวเหมือนเดิมต้องให้ไอ้เหี้ยสองคนนี้ลงมาให้ได้อะถ้าลงมามันยังอยู่สอง
อยู่ซ้ายกับขวาอยู่ซ้ายกับขวาดู
หลัง รถสองหลังรถเหมือนเดิมนะมึงห้ามวัดนะเว้ยตอนนี้มึงต้องรอให้มันมาเล่นระยะประชิดกับมึงอย่างเดียวอะยังอยู่หลังรถเหมือนเดิมมันยังไม่เคลื่อนไหวมันยังไม่
ได้
ได้พี่ได้ได้
เคลื่อนไหว ถ้ามันลงมาเมื่อไหร่อะเดี๋ยวกูจะเริ่มชิดมันละ
ไม่ลูคัสมึงไม่มาหากูล่ะไปไหนอ่ะกูเลย
เอ้ยมันเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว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 ซิกอีกประมาณ150
ผม
เมตร100 เมตรกำลังจะถึงมึงกำลังคิดหน้าโกดังนะตัวสองตัวสองตัวเพื่อน
เนี่ยมึงต้องอยู่ซ้ายกับขวากูเว้ยไม่งั้นกูดูขวาแต่กูโดนซ้ายเปิดอ่ะเข้าใจปะ
ใช่ใช่
เข้าใจพี่เข้าใจ
เอ้ยมันมาละ
ข้างบนไม่มีแล้วข้างบนมันเหมือนมันจะเริ่ม ข้างบนมีสองตัว
ลูคัสลงหนึ่งลงสอง
สวยสวยเหลือข้างบนสองตัวมันอยู่ข้างบนสองตัวมึงเก็บของมึงเก็บของมันสวยเดี๋ยวรอดูว่าสองกันนี้จะลงมาไหมกันนี้มันเหลือแค่สอง
สวยพี่สวย
เต็มเลยเต็มไอ้เหี้ย
ตัว เอ อไอ้กันนี้มัน
เซตเต็มเซตเต็ม
เริ่มไปนี่แล้วมันเริ่มกระสับกระส่ายแล้วมึงดูมุมกูเลย
เออไอ้เหี้ยมันโดนกูแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
แผนแล้วต้องหานะ
ไอ้เหี้ยแบบแล้ว เสร็จเกมอะกูบอกเลยว่า
รู้จักกองโจรไหมรู้จักกองโจรเปล่า
ไอ้เหี้ยได้ทั้งสองวีแล้วเนาะ
สไนด์สไนด์ป่ะสไนด์ป่ะ
ไม่ตอนนี้กูบอกก่อนว่าพวกมึงเก็บของเสร็จแล้วพวกมึงต้องดูรอบๆอย่าโฟกัสแค่ตี้มันตี้เดียวเผื่อมันมีอีกตอนเนี้ย
ยิงสวนก็ได้ยิงสวนเผื่อล่วง
ไอ้สองตัวเหี้ยเนี่ยมันกำลังเล็งไปที่พวกมึงเว้ย
โลกอยู่โลกอยู่
ดูมันดิ มันบอกไอ้เหี้ยมัน
ไอ้เหี้ยเพื่อนหลอกไปตาย
เออ
ไอ้
อะ
โดนแบบงงๆอ่ะไอ้เหี้ย
เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้ลิงรุ่นหมดไอ้สัส ไอ้ลิฟต์ลูกสองเลยเหรอมันไม่รู้เหรอมันอยู่นั้นอะ
เออไม่มีแม่งไม่รู้เก็บเลยเก็บเลยกูดูให้ไป <laughs> MG36 นี่แรงป่ะ
เตรียมโจร
แรงแรงแรงกงกงกง
MG36 อ่ะ 100 นัดอ่ะ
เหี้ยแม่งไม่เคยแม่งไม่รู้จักหน่วยข่าวกรองไรสัตว์เฮ้ยตอนนี้กูเห็นแค่ตัวเดียวนะอีกตัวนึงไม่รู้ว่าเคลื่อนไหวไปไหนเดี๋ยวกูดูให้
เพราะว่าไอ้สองตัวนั้นเป็น snipe คอยโคบแน่เลยว่ะ
ใช่ใช่ส่วนหนึ่งเหมือนมันเล่นสไนกับลูกซองมั้งเพื่อน แต่เนี้ยมึงก็ไม่ต้องวัดไม่
โอ้ยเฮียลูคัส
ถ้าไม่วัด
ไอ้เฮียลูคัสมาเก็บกล่องไอ้สัตว์ดูดิไอ้เฮียเอากล่องไปหมดเลยอ่ะดูดิเฮียลูคัส
เฮ้ยขอแจ้งให้ทราบอีกรอบนึงนะตอนนี้ไม่เห็นนะอีกตัวนึงอ่ะเห็นแค่ตัวเดียวอีกตัวนึงไปไหนไม่รู้ว่ะแต่ตัวนี้เล็งล็อกนานมากไม่ขยับเขยื้อนเลย
อุ้ยวงแดงเกิดใกล้ที่สองวงเลยว่ะวงคือวงอะไรวะ
เฮ้ยมึงมองมุมฝั่งหลังเราด้วยนะเว้ยเดี๋ยวมุมนี้กูมองให้แต่ก็ระวังด้วยอย่าเชื่ออะไรมากเว้ย
แม่งเอา100 นัดมาเล่นเลยอ่ะที่
มี ร้อยนัดพี่ร้อยนัดร้อยนัดร้อยนัดปืนนิ่งๆด้วย
แต่กูกาดแม็ กหนึ่งสองตัว40 นัดสองตัว ไอ้เหี้ยกูกาดไล่ไปเลยอ่ะบื้อ
ตอนนี้ไม่เห็นอีกตัวนึงเลยว่ะอีกตัวนึงคือหายเลยอ่ะเฮ้ยเจอแล้วอีกตัวนึงลงมาข้างล่างตัวเปล่าเป็นตัวเปล่าว่ะตัวเปล่าเลยว่ะ
แต่ว่ามันที่เก็บของอยู่ที่บนปะบนนั้นปะป้ายมันอะ
ไม่ใช่ที่เก็บของน่าจะเป็นตัวฟรีมันกำลังวิ่งเข้าไปในมุมเดิมนะ ในมุมเดิมถ้ายิงมันได้ก็ยิงมันเว้ย เนี่ยไอ้เหี้ยตัวเปล่ามันลังย่องอยู่อ๋อตอนนี้ snipe อยู่ข้างบน2ตัวบนตึก2ตัวเลยเหมือนเดิม
เอาไงดี
มันกำลังยิงพวกมึงฟรีเว้ยกะให้เพื่อนยิงฟรีให้ตายแล้วแบบมันจะเก็บของเว้ย
ใช่พี่
อันนี้นี่มันย่องอยู่นะอีกประมาณ50 เมตรไปจะถึงโกดังอยู่โล่งๆเลย ให้กูเนียนไหมอ่ะ
แล้วข้างล่างเหรอ
แต่มึงต้องขยับเขยื้อนอยู่ในสายตามันหน่อยให้แบบว่ามันแบบมันโฟกัสไปที่มึงแป๊บนึงก่อนอ่ะกูเนียนไปให้งั้นมึงต้องยิงล่อความสนใจกูก่อนพร้อมปะ3
เอาดิ
2 1ล่อความสนใจกูหน่อยแบบเหมือนขยับเขยื้อนให้มันโผล่มาโฟกัสมึงหน่อย เดี๋ยวกูเองตัวเหี้ยเนี่ยบนตึก2ตัว
โอ๊ย
ไว้ใจกูได้เลยไอ้ที่ใต้เหรอ
ไอ้เหี้ยมันไม่ตายมันยิงกูโอ้ไอ้เหี้ยมันเล็กมันล็อกไว้เลยอ่ะไอ้เหี้ยบนตึกอ่ะ
ซิก ใช่ไงซิกงั้นพอละซิกมันย่องได้ป่าวะที่เนี่ย
ย่อง control พี่ control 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 พี่ต้องกดเดินนะห้ามนั่งนะ
ย่องได้ย่อง พอ ไอ้เหี้ยปลาป่องเยอะจัดกินก่อนแล้วกัน อย่าตายไว้เหี้ยกินก่อน
มาทิ้งขยะแป๊บ
กูกำลังขึ้นไปอ่ะเพื่อน ยิงล่อให้กูหน่อยได้ปะ
มึงอย่ายิงเป็นจังหวะงั้นดิไอ้เหี้ย
มันมองพวกมึงเหมือนเดิม
มองพี่มองมองมองชั้นบนชั้นบน
มึงใครกูตายปะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ลูคัสยิงกบเสียงหน่อย
เฮ้ยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังมีคนมาใกล้นะพวกมันที่เกิดอ่ะสองตัวนั้นอ่ะ
เป็นไงตอนนี้เป็นไงบ้าง
มี
มันเล็งหรืออะไรเล็งพวกมึงปะ
มีมาใกล้พี่
มีคนมาใกล้มึง
ดูมัน
ใช่
ระวังปืนโผล่นะเว้ยบางทีปืนโผล่มึง
เอ้ยแต่มันอยู่ข้างบนพี่ชั้นบนเลย
มันเล็งมึงปะ
ใช่ใช่มันแง้มแง้มพี่แง้มแง้มอะแง้มแง้มเล็งเล็งรอ
ล่าสุดกูค้าง
มึงรอยัง
อีกแล้ว
รอพี่รออยู่
ยิงปืนลอยหน่อย เหี้ย
ระวังไอ้สองตัวที่กูยิงด้วยนะเว้ยป่านนี้มันน่าจะเกิดไปถ้าสมมติว่ามันไปเอาของที่ safe zone อ่ะ
ลูคัสมึงต้องยิงล่อ
เฮ้ยทำไม
ป่านนี้มันน่าจะถึงแล้ว
พี่อ๋อพี่จริงนี่หว่า
ลูคัสยิงล่อให้กูลูคัสยิงล่อให้
ได้พี่
อะไรพี่ซิงอะไร
ยิงกบเสียง
ตายพี่
ตายหมดตายหมด
หลังมา
ตายหมดตายหมดตายหมดมันตายหมด
มึงแตกสองเหรอมันแตกสองเหรอ
ตาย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 มีคนตายพี่เขาหลังผมไอ้เหี้ย
สวย ไอ้เหี้ยโง่นี่ตายหมดแล้วหมดแล้วเพื่อนหมดแล้ว
เอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิไอ้ที่มี
สวยพี่สวยสวย
snipe จริงเปล่า
โมซินโมซินโมซินกับลูกซองโมซินกับลูกซอง
เดี๋ยวจบแล้ว
ไอ้เหี้ยโดนตีกูเก็บประเดไอ้สัตว์เอาดิ
พี่รับตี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 เชี่ยมันเข้าหลังผมพอดีเลยจังหวะตอนที่พี่โจขึ้นอ่ะ
ยังไม่มาตัวยังไม่หมด บอกแล้วเหี้ยสองตัวนั้นมันอาจจะมาเว้ย
รีบไปรีบไปครอบหนี
ตายพี่ตายอีกตายอีกตายอีกพี่ตายอีก
เนี่ย
ซองแพงนะซองแพงอยู่
เฮ้ยมึงต้องขึ้นมาเก็บของให้กูคนนึงกูเก็บไม่ได้เซ็ตข้างบนอ่ะ
เราเรียกกอบโกยแล้วเหรอพี่
เออเราต้องรีบไปแล้วว่ะ
พี่หมิงอยู่ไหนพี่
เอาอยู่ไกลไกลไกล
เออ
โอเคกลับเลยปะล่ะ
เอาดิ
กลับเลยก็ได้พี่
I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself.